สวัสดีครับ สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำทุกคนนะครับผมมื้อนี้ทางเพจบ่าวโจ้ดีไซน์จะพาพี่น้องไปย้อนเบิ่งคลิปนะครับผมมื้อที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แถลงเรื่องของน้องคอปเตอร์นะครับที่จะมีคุณย่ามีน้องคอปเตอร์ แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ที่นั่งแถลงนำกันนะครับเว้าถึงว่าให้น้องพักหรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าแฟนคลับ หรือว่าทางพอวี่เองก็ได้เว้าคือกันว่าอยากให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่ไปย้อนฟังคลิปที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แถลงในมื้อนั้น ผมเองก็ได้เห็นหลายๆคอมเมนต์คือกันบอกว่าให้ไปย้อนฟัง ผมก็เลยอยากสิพามาย้อนฟังนะครับสิพามาย้อนฟังเบิงว่าสรุปนะครับ น้องคอปเตอร์เนี่ย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ให้ออกหรือให้พัก ให้ไปขึ้นวงอื่นได้ หรือให้ขึ้นได้แค่รับเชิญ อะไรยังไงสิพาไปฟังก่อนพี่น้องครับ เพราะว่าเรื่องมันก็ผ่านมาหลายมื้อแล้วเนาะนานแล้วนะเกือบครึ่งเดือนและล่ะพี่น้องอาจจะเกือบเดือนแล้วแหละถ้าไปย้อนฟังกันดีกว่าว่าสรุป เรื่องนี้คือจังไดอีหยังจังไดเป็นหยังคือกลายเป็นประเด็นกลายเป็นกระแสในมื้อนี้นะครับ ที่น้องคอปเตอร์ไปขึ้นกับพ่อวี่แม่นบ่แล้วผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาพูดนั่นแหละบอกว่าน้องไปแล้วน้องก็บ่ได้มาบอกบ่ได้โทรมาบอกหรือบ่ได้บอกจากคำทางวงพ่อวี่เองก็บ่ได้บอก นี่แหละพี่น้องครับ แฟนคลับก็เลยกลายเป็นว่าเป็นที่ถูกถกเถียงกันเลยสรุป บางคนก็ว่าเอาให้น้องออกแล้วน้องไปขึ้นวงไหนก็ได้เอาบางคนก็บอกว่าไปฟังคลิปดีๆ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกให้พักอ้าวสรุปจังไดเฮาย้อนไปฟังคลิปกันดีกว่าเพราะว่าหลายๆคนก็ลืมไปแล้วเนาะโอเคขออนุญาตคลิปจากทางเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับผมขออนุญาตเปิดคลิปให้พี่น้องฟังนำกันเนาะ
คือค่าขายก่อนเนี่ยเฮาก็แบบว่ามันสิเสียไปหลายกว่านี้
ก็คือคุณย่าจุดประสงค์คุณย่าคือเสียลามพักก่อนก็คือพักยุติบทบาททุกชนิดในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับผมก็คือจะให้น้องยุติบทบาท ทุกขั้นตอนทุกอิริยาบถทุก step ก็คือว่านับตั้งแต่มื้อต้นไป ยุติเพื่อที่จะให้น้องไปเรียนหนังสือ ไปเรียนหนังสือ ไปเจอเพื่อนๆ ไปนอนหลับพักผ่อน ไปกินข้าวอร่อย ไปอยู่นำสิ่งแวดล้อมที่มันแบบว่าเข้ากับน้องมากที่สุด คือนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน้องจะต้องยุติบทบาท ที่กลุ่มปิดคอนเสิร์ตสตรีมมิ่งออกงาน ทุกๆชนิด ไปพัก ก็คือพัก พักยาว พักยาวเพื่อหาทางที่มันดีที่สุดประมาณนี้แต่พักยาวไม่แปลว่าน้องจะมีซีดีไปน้องกับสิเล่นเฟซบุ๊กติดตามคุยกับ FC ไป แต่น้องต้องพัก พักคือพักแอร์แอร์ห้องนี้คือบอกพี่นุ่มเปิดแอร์เนี่ยพี่นุ่มเปิดแอร์เนี่ยนะพักก็คือพักยาวนะเปิดแอร์ลูกพักยาวน้องต้องพักยาวพักยาวหมายความว่าพักผ่อนพักผ่อนนะคือยุติทุกขั้นตอนนะครับผมเพื่อที่จะให้น้องไปพัฒนาตัวเองที่บ้านอยู่กับคุณย่าแต่จุดประสงค์ก็คือพักแต่ว่ากับสิเป็นไรไม่ยากกับสิมาเรื่องอะไรกับเห็นบ้าง
ค่ะ ก็นั่นก็สิมาอยู่ดอกกับสิมาเล่นนำแม่นกสิมาเล่นนำดอกแต่ว่ามันว่าสิ
บ่ได้ว่า
นี่เนาะ
บ่ได้ทีมฟ้ากันแต่ว่าความหมายคือพักคือไปอยู่ที่บ้านเพราะว่าตอนนี้มีบ้านแล้วเนาะมีบ้านมีโทรศัพท์ใครดับมีที่พักที่อาศัยดีแล้ว
บ่ ค่ะ
FC ก็ support ดีแล้วผมมองว่าพักก็ไม่เสียหายและมันจะดีที่สุดสำหรับค่ายและตัวศิลปินด้วยในวันนี้ในนามผมนะครับผมค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกก็อนุญาตนะครับผมก็เป็นสีอนุญาตให้น้องและเห็นชอบกับผู้ปกครองว่าโอเคให้น้องพักยาวเพื่อที่จะปรับปรุงตัวเองนะครับผมและรันเวย์ตรงนี้ของโตเกียวมิวสิกรันเวย์ที่ผมสร้างขึ้นมารันเวย์นี้ก็จะให้คนที่พร้อมพัฒนาตัวเองหรือพร้อมทำงานมากที่สุดวิ่งรันเวย์นี้เพราะฉะนั้นแล้วตัวน้องเหมือนกันหนูเพิ่งอ่านทำไมลูกหนูดีกว่ามองนี้หนูมีอะไรพูดกับ FC หนูพูดวันนี้ว่าวันนี้ค่ายให้หนูพักแล้วหนูก็อยากพักถูกไหมลูกตามจุดประสงค์ของผู้ปกครองและเด็กคุยกันนะครับ
ก็ขอโทษนะครับผมขอโทษ FC บ้านโตเกียว FC พ่อบิ๊ก FC บ้านหนึ่งบ้านสองนะครับ แล้วก็ขอโทษพี่ๆในออฟฟิศนี้นะครับ ช่วงนี้ก็อาจสิบ่ได้เห็นหน้าบักหลาจักหน่อยเด้อครับแม่ๆแต่ว่าสิได้เล่นโซเชียลเด้อครับ ช่วงนี้ก็สิลาไปเรียนหนังสือครับ ให้จบม.3
ครับ
ให้พัฒนาปรับปรุงตัวเองก่อนครับ จั่งกลับมาอีกครับผม
อ่ะจังกลับมาอีก
แต่ว่าสิได้เล่นโซเชียลอยู่ครับ
หมายถึงว่าโซเชียลนี่คือหมายว่าจะเรียนเอากสิอัปเดตตัวเองผ่าน Facebook
แม่น
เพื่อที่จะให้แม่ๆได้ติดตามเหมือนเดิมแต่ว่าบทบาทนี้ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนี่ยก็คือยุติทุกบทบาทเพื่อที่จะให้ค่ายไม่มีดราม่าไม่มีมาจอกมาแจกแต่เขาก็เชื่อว่าจบอันนี้ไปอันใหม่ก็จะมาเหมือนเดิมคอยจะให้เจ้าเห็นว่าจบตรงนี้ไปอันใหม่ก็จะเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้ก็ทำถูกต้องแล้วเห็นชอบเห็นด้วยข่อยก็เห็นชอบคือข่อยว่าได้คิดอย่างไรเด้เพราะว่าการที่คนเราจะอยู่จะไปมันเป็นเรื่องปกติสุดท้ายแล้วทุกคนต้องมากินแต่ข่อยก็เห็นคิดอยู่ข่อยก็เห็นชอบอยู่ว่า
ยุติ
เขาไปพักแต่เขาก็มีบ้านมีทุกอย่างแล้วในวันนี้พออยู่พอกินแล้วบ่ได้ร้อยแพ้บ่ได้ถิ่มให้ลำบากบ่ได้ ถิ่มให้ทุกอย่างปากหมองเพราะว่า FC ผมเชื่อว่า FC ยังตามน้องไปให้กำลังใจน้องเหมือนเดิม part ของน้องและวันนี้ค่ายก็อนุญาตให้น้องยุติปุ๊บน้องมีสิทธิ์ที่จะไปสมมุติน้องมีคนเชิญไปจอยบนเวทีต่างๆค่ายอนุญาตให้น้อง ไปได้เลยบางทีมีคนอยากให้น้องไปรับเชิญเวทีนั้นนี้ไปเลย ไปสร้าง เขาเรียกว่ากิจกรรมให้ตัวเองมีบ่ต้องลืมการขึ้นเวทีสมมุติพ่อวี่อยากชวนไปขึ้นนั่นนี่นู่น ไปขึ้นได้ ไปจอยวันหยุดอะไรไปขึ้นเลยที่ไม่คือทำอะไรก็ได้ที่แบบว่ารู้สึกว่า ให้มันต่อยอดกับที่ตัวเองชอบ แต่
อ่ะ <coughs> ขอตรงนี้ก่อนนะครับผม ขอตรงนี้ก่อนนะครับขอเบรกก่อนนะ หนึ่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกว่าให้อนุญาตให้ยุติบทบาทได้ ให้น้องพักยาว คำว่ายุติบทบาททุกบทบาท ทุกหน้าที่ในโตเกียวให้พักยาว ให้ไปฝึกฝนพัฒนาเจ้าของ มีโอกาสข้างหน้ากลับมา เอ๊ะอันนี้ให้ออกหรือยังอันนี้ ไม่แน่ใจเนาะ บอกให้ไปยุติบทบาทได้ประเด็นที่สองคือ ถ้าใครอยากให้เมื่อกี้เนาะที่บอกเนาะถ้ามีใครอยากให้น้องไปจอย ไปรับเชิญ ก็สามารถไปขึ้นได้หรือว่าพ่อวีอยากจะให้น้องไปขึ้นเหมือนประมาณรับเชิญไหม ก็สามารถไปขึ้นได้หรือเปล่า ขอฟังอีกที่หนึ่งนะครับ
คืนนั้นนี่นู่นไปรับเชิญยุติปุ๊บน้องมีสิทธิ์ที่จะไปสมมุติน้องมีคนเชิญไปจอยบนเวทีตางๆค่ายอนุญาตให้น้อง
เชิญ่
ไปได้เลยบางทีมีคนอยากให้น้องไปรับเชิญเวทีนั้นนี้ไปเลย ไปสร้าง เขาเรียกว่ากิจกรรมให้ตัวเองมีบ่ต้องลืมการขึ้นเวทีสมมุติพ่อวี่อยากชวนไปขึ้นนั่นนี่นู่น ไปขึ้นได้ ไปจอยวันหยุดอะไรไปขึ้นเลยที่ไม่คือทำอะไรก็ได้ที่แบบว่ารู้สึกว่า
ไปจอย
ให้มันต่อยอดกับที่ตัวเองชอบ แต่เราก็ยัง support และสนับสนุนคนที่ชอบในด้านนี้เหมือนเดิมคอยกันยัง support คือเก่าศิลปินนักร้องอยากร้องเพลงกับดูแลกันคือเก่าแต่ว่าให้ยุติก่อนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเห็นชอบเรียน ไปเรียนตั้งใจเรียนอยู่เสาร์อาทิตย์ มีบุญมีงานเดี๋ยวเขามาซอยค่ายหนูกับมาคือเก่า พี่ๆทุกคนอยู่นี่ก็ต้อนรับคือเก่า เพราะฉะนั้นแล้ว FC ก็เข้าใจเนาะกะหนูอยากฝากถึง FC โตเกียวน้ำ FC เจ้าของน้ำในตอนนี้ FC ตีกันมันตึงมันตึงนั่งหนูว่าอย่างไรลูก
ก็ ขอโทษแม่ๆนำเด้อครับที่เฮ็ดให้แม่ๆปวดหัวนะครับผม ก็สิบ่อยากให้แม่ๆเอาไปดราม่าปานใดเด้อครับผมก็ ขอโทษหลายๆด้วยครับขอโทษ แม่ๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ
แล้วหนูจะฝากอะไรถึงพี่ๆวันนี้พี่ๆอาจจะไม่ได้อยู่กับตรงนี้พี่ๆไปงานหมดแล้ว อยากฝากยังถึงพี่ๆโตเกียวมิวสิกที่จะขวางเคยร่วมงาน
ขอโทษพี่ๆในทีมงานนะครับผมขอโทษที่ละ ลื่นความเว้ายากนะครับผม ข้าวเที่ยกะ
อ่ะ ประเด็นอาจจะอยู่ที่ตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขอ
ลืมตัว
ครับ
อันนี้กับเบ้าอย่างอีหลีเป็นบอกัยังก็เห็นโซเชียลคือเก่ายังรอผมก่อนบางทีอย่าเพิ่งพากันเป็นแบบ อะไรแบบนี้คือผมสามารถปิดจ็อบได้แล้วจบได้เพราะตอนนี้คนดูไป30,000ซี่มานั่งจุ่มกัน
น้ำแข็ง
เออรู้อย่างมาก เออ มีใหญ่มีเล็กและเขาก็เลือกที่อยู่กับบอสแต่ว่ามันมาก่อน วันนี้นะครับผมได้ เหตุ
ดีจังได
ครับ
ดีจังไดเพิ่นล่ะอันนี้ก็ขอบคุณ FC ที่เฮ็ดให้มีทุกอย่าง
จะกล่าวยังถึงบริษัทพูดเต็มที่นะครับ ให้รันเปพูดในวันนี้
ก่อนอื่นก็ขอบคุณบอส
ครับ
ที่เฮ็ดให้มีทุกอย่าง เป็นบ้าน
ก็
ทุกอย่างเนาะ
คร่าวๆเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณคลิปนะครับจากทางเพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ คร่าวๆที่เฮาฟังนะครับประเด็นที่หนึ่งคือ เหมือนคุณย่าก็ได้คุยกับทางบ้านฮักหรือเปล่าก็ได้ปรึกษาคุยกับน้องแล้วก็ได้มาคุยกับทาง ค่ายไหมที่ฟังเนาะถ้าเป็นคลิปเต็มนะครับ แล้วก็มาขอนี่แหละว่าสิยุติ ให้พักซะก่อน ให้ไปเรียน แม่นบอพี่น้องประมาณนี้บอแล้วทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ ผู้บริหารค่ายเนาะก็ได้อนุญาตให้น้องพักอนุญาตให้ยุติบทบาท ทุกบทบาททุกหน้าที่ทุกตำแหน่งในค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก คำว่ายุติ ยุติก็เหมือนให้ออกไหมนะอันนี้คำถามนะยุติก็คือ ให้ออกไหมเพราะว่ามันไม่มีคำว่าให้ออกไง คำว่าแต่ว่ายุติบทบาทมันก็เหมือนพ้นสภาพไหม ใช่ไหม พ้นสภาพพนักงานหรือว่าอะไรอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าแน่ใจ แล้วประเด็นกับอีกหนึ่งก็คือว่าให้พักยาว ให้พักยาวให้น้องออกไปเรียนหนังสือ ไม่รู้ว่าน้องยังคงสถานะ ยังไงเนาะ แล้วประเด็นที่3ก็คือ ในระหว่างเนี้ยที่น้องยุติบทบาทกับทางค่ายเพลงเนี่ยน้องสามารถไป ขึ้นรับเชิญ วงไหนก็ได้ขึ้นที่ไหนก็ได้ ขึ้นไปจอยที่ไหนก็ได้ถ้ามีรับเชิญ และเกิดว่าถ้าพ่อวี จะให้ไปแสดงหรอหรือว่าให้ไปขึ้นอย่างนี้ได้ไหม เนาะพี่น้องอันนี้มัน ก็เพิ่นก็ไปขึ้นแล้วไหมครับตอนนี้ก็คือไปน้องก็ได้ไปอยู่กับทางศิลปินผู้ไทยแล้วแต่มันก็มีประเด็นตรงนั้นล่ะที่ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในไลฟ์สดมื้อนั้นมีคนเขาก็จับมาเป็นประเด็นแฟนคลับแฟนเพลงบางคนเขาฟังแล้วอาจจะบ่เข้าใจทางพอวีเองฟังแล้วก็ได้บอกในมุมพอวีคือกันนะครับได้นั่งฟังอยู่พอวีก็บอกว่าเอานึกว่าไปเคลียร์กันจบแล้วนู่นนี่นั่นแล้ว พอวีก็เลยรับ แต่ไอ้ในเรื่องที่บ่ได้โทรไปพอวีก็บอกว่าไม่ได้โทรไปจริงๆเพราะเคยโทรไปกะก่อนหน้านี้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บ่ได้รับสายพอวีก็เลยบอกว่าบ่ได้โทรอีก แล้วน้องคอปเตอร์ จริงเอาจริงๆนะ ในความคิดผมนะพี่น้องอย่าด่ามานะขอออกความคิดเห็นนิดนึง ขอออกความคิดเห็นนิดนึง สมมุติว่า เฮากับบ่ฮู้ว่าหลังบ้านเป็นคุยจังใดในมีสัญญาบ่ แล้วคุยกันยังไงคำว่าให้ยุติ นี่เท่ากับให้ออกไหม แล้วถ้างั้นน้องก็สามารถไปขึ้นวงอื่นได้แล้วสิแต่ว่าในความคิดผมนะครับอันนี้ผมขอออกความคิดเห็นนิดนึงเข้าใจผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ตรงนึงที่ว่า ถ้า น้อง โทรไปบอกกล่าวทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จักหน่อยอันนี้จะไม่มีปัญหาตรงนี้ หรือว่าให้คุณย่าโทรก็ได้อันนี้จะไม่มีปัญหานะในความคิดนะแต่พ่อเพื่อนอาจจะ ลืมคิดในตรงนี้หรือเปล่าเพื่อนก็เลยบ่ได้ติดต่อไปแต่ว่าเรื่องตรงนี้มันเกิดขึ้นไปแล้วและ FC ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกัน ถ้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกแบบนี้พอวีบอกแบบนี้คือเขาผมคิดว่าทั้งสองเนี่ยยังบ่ได้เข้าใจตรงกัน อาจจะ เข้าใจคนละแบบกันอยู่นู่นนี่นั่น แต่อีหลีนะครับผมคิดว่าน้องอ่ะ ก็ออกจากโตเกียวมิวสิกมาแบบออกแล้วแหละแม่นบอกเพราะว่าถ้าไม่ออกจริงๆน้องก็ไปขึ้นกับพ่อวีไม่ได้ แต่ประเด็นมันไม่ใช่ว่าขึ้นได้หรือไม่ได้ประเด็นแค่ว่าไปขึ้นแล้วบ่บอก เอาอีหลีนี่ประเด็นมันอยู่แค่ตรงนี้ หลายๆคนก็บอกว่าเห็นไม่ย้อนฟังคลิปอ่ะเฮาฟังแล้วพี่น้องว่าจังใด สรุปพี่น้องคิดว่าจังใด ผมกะ ผม นึกบ่ออกนะพี่น้องเนาะบางทีความเข้าใจของเรา มันตรงกับทางที่ความเป็นจริงไหมเฮาบ่ฮู้ เฮาเข้าใจอีกแบบนึงหรือเปล่าหรือจังใดอีหยังจังใดหรือว่ามันเข้าใจไม่ตรงกัน โอเคเนาะพี่น้องครับอ่ะเป็นกำลังใจให้ต่อไปนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะกะบ่ได้มีหยังดอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ในขนาดจะบ่ได้ติดใจอีหยังหลายดอกครับกะเรื่องผ่านไปแล้ว เพียงแต่ว่ามันมีในกลุ่มประเด็น FC เอยอะไรเอยเท่านั้นนะเพิ่นก็เลยออกมาเดือด เข้าใจในมุมของน้องคอปเตอร์คือกัน อย่างที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์บอกในคลิปบอกว่าให้น้องไปพักยาว แต่ว่าคำว่าพักยาวถ้าบ่ให้ไปขึ้นวงอื่น อันนี้ชีวิตประจำวันของน้องเนี่ยมันก็ต้องเดินกองทัพต้องเดินด้วยท้อง มันก็ต้องมีเงินเข้ามาใช้จ่ายในครอบครัวแม่นบ่พี่น้องครับ การที่ ถ้าสมมติน้องถ้าสมมตินะ ความเป็นจริงนะ น้องได้ออกจริง ๆ แล้วน้องไปขึ้นวงใหม่ อ่ะอันนี้ก็ยินดีกับน้อง แต่ว่ามันติดตรงที่แค่ว่าน้องอาจจะบ่ได้อาจจะลืมบอกผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แค่นั้นเองบ่ได้มีหยังเนาะพี่น้องครับ โอเค แฟนคลับบอกให้มาฟัง ผมฟังแล้วย้อนฟังแล้วแล้วแฟนคลับที่กำลังฟังอยู่คิดว่าจังไดแสดงความคิดเห็นได้แต่ขอนะครับ ขอนิดนึง ขอแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ความเข้าใจเป็นยังไงอะไรไง อธิบายได้แต่ขอให้ใช้ภาษาและก็ข้อความที่มันสุภาพนิดนึงเนาะเพราะมันกระทบกับหลาย ๆ ฝ่ายและอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างน้องคอปเตอร์นี้น้องยังเป็นเด็กอยู่เลยบ่อยากให้น้องโดนดราม่าหลายนะครับผมแฟนคลับที่ดราม่าก็เลิกดราม่าได้แล้วทั้งสองฝ่ายเลย เลิกดราม่าเลิกแบบว่าอันนี้กันได้แล้วครับ โอเคครับสำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ